สัตว์
ผสมวัสดุปลูก การจัดการในโรงเรือน
แล้วก็นำมาเป็นแกลบดิบ
การทำระบบน้ำ
แกลบดิบช่วยให้เอ่อความโป่ของดิน
สำหรับการปลูกผักสลัด
ต่อมาก็จะเป็นมูลสัตว์
และปลูกผักต่างๆในช่วงฤดูที่แตกต่างกัน
มูลสัตว์เสร็จก็จะเป็นปุ๋ยมะพร้าว ปุ๋ยมะพร้าวช่วยอุ้มน้ำพรวนดินตากแดดสัก
ให้กับเกษตรกร ที่ให้ความสนใจ
อาทิตย์หนึ่งให้มันฆ่าเชื้อราในดินฆ่าอะไรเงี้ยนะให้แดดมันฆ่าใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วเอาปุ๋ยหมักที่เราที่ผมบอกให้ทำน่ะ
อืม
อ่า ถ้าผม
ใส่ไปเรื่อยๆดินมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆมันก็
อ่าอย่างขี้ไก่เม็ดผมก็ใส่ขี้ไก่เม็ดมีอะไรก็ใส่ปุ๋ยหมัก
แห้งใส่หลายดินแห้งดี
ต้องใส่ปุ๋ยหมักนะ
ค่ะ
ไม่เคย
แต่แต่อย่าไปใส่
คุณน้อยก็ได้
อะไรนะ
ทั้งนี่
ไอ้ที่มันไม่ได้หมักอะขี้วัวขี้ไก่ที่เราซื้อมาใส่เลยไม่ได้
แจ้งขายก็ได้
อ่า ถ้าใส่ไปเลยปุ๊บคลุกเคล้าอย่างนี้เราต้องหมักใหม่ หมักในแปรงก็ได้
วิธีการปลูกผักสลัด จะนำเมล็ดมาเพาะในตะกร้าก่อน เมื่อเมล็ดงอก จึงย้ายต้นกล้ามาปลูกใส่ในถาดหลุมอีกครั้ง
ใช่ค่ะ
หลังจาก
ถ้าถ้ามัน
ผักสลัดเติบโตได้
ดินป้องกันมากกว่า
ในระยะหนึ่ง
ก็ก็เหมือนกันนะ
จึงแยกออกมาปลูกในกระบะเพาะที่เตรียมไว้
เราทำแบบนี้มันจะไม่เปลืองเมล็ดเมล็ดเวลาเราซื้อมาซองสิบบาทแล้วถ้าเราหว่านมันที่เดียวก็หมดแต่ถ้าอย่างเงี้ย เราจะได้ใช้ทุกเมล็ดเลยแต่อาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้มีขั้นตอนหน่อยเนาะ
ที่ดินของ
การดูแลรักษาต้นสลัดเมื่อเติบโตแล้ว จะมีการจัดการโรคและแมลงในโรงเรือน โดยจะใช้กับดักกาวเหนียวเพื่อดักแมลงให้บินมาติด เพื่อลดจำนวนแมลงศัตรูพืช และ หมั่นตรวจดูทุกวัน หากพบเห็นแมลงที่อยู่ในต้นผักสลัดก็จะใช้มือหยิบออก
เหตุผลว่าทำไมต้องใส่มุ้งอ่ะทำไมมันเปลือง ก็เพราะเราไม่มีเวลาเราออกตลาดปุ๊บ เมื่อก่อนเนี่ย ปลูก ไม่มีผีเสื้อก็มาวางไข่เราต้องมานั่งแหวกกันทีละต้นกลางคืนกลับจากตลาดเราก็เหนื่อยมากกลับมาแหวกกันทีละต้นดูว่ามันมีหนอนกินไหม
สุดท้ายนี้หากมีเกษตรกรที่มีความสนใจเรื่องผักสลัด หรือต้องการซื้อผักสลัดสามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก สวนผักสลัดนายก อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์